ก็ต้องขอสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับบักเซียนวิเคราะห์บอลทีเด็ดบอลกันโชเซเรียอาอิตาลีกันนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าในค่ำคืนที่ผ่านมาทางด้านของลิเวอร์พูลที่ให้ไปนะครับ ก็รับทรัพย์กันไปทั่วหน้าเลยนะครับที่ให้ไปนะครับ วันนี้นะครับเราจัดมาให้อีกแล้วนะครับ เป็นทางด้านของ AS Roma กับ AC Monza นะครับ เรามาดูผลงานพบกันของทั้ง 2 ทีมกันเลยดีกว่านะครับ เป็นทางด้านของ AS Roma นะครับชนะไปถึง 3 เลยนะครับ และเสมอทางด้านของมอนซาไป 2 เลยนะครับ ล่าสุดเป็นทางด้านของมอนซานะครับเสมอ AS Roma มานะครับ1-1นะครับ และเรามาดูผลงาน 5 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมกันดีกว่านะครับ เป็นทางด้านของโรม่านะครับชนะไป 3 นะครับ เสมอ 1 แพ้1นะครับ ล่าสุดไปชนะทางด้านของปอร์โต้มานะครับ3-2นะครับ มาดูฟอร์มการเล่นในบ้านกันดีกว่านะครับ 12 นัดนะครับ ชนะ 7 เสมอ 1 แพ้ 4 ได้ 24 เสีย 12 นะครับ ทางด้านของมอนซ่านะครับ เสมอ 1 นะครับ แพ้ 4 นะครับ ยังไม่ชนะใครเลยนะครับ ล่าสุดเสมอทางด้านของเลเช่มานะครับ0-0นะครับ ฟอร์มการเล่นนอกบ้านนะครับ 12 นัดนะครับ ชนะแค่ 1 นะครับ เสมอ 4 แพ้ 7 ได้ 11 เสีย 22 นะครับ แผนการเล่นนะครับโรม่านะครับจะเล่นเป็น 3-4-2-1 ครับ มอนซ่าจะเล่นเป็น 3-4-2-1 เช่นเดียวกันเลยครับ และการคาดการณ์ในวันนี้นะครับ มอนซ่านะครับปรับทัพกันใหม่นะครับ ตั้งแต่เปลี่ยนโค้ชครับ ผลงานดูดีขึ้นเล็กน้อยนะครับ ในเกมที่แล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่มีอะไรน่ากลัวนะครับ ขุมกำลังยังมีปัญหาเยอะมากเลยนะครับ และจะมาเจอกับทางด้านของโรม่านะครับเพิ่งเล่นในเกมกลางสัปดาห์มานะครับ แต่พวกเขานะครับไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นมากมายอะไรนักครับ และการปรับทัพนะครับก็ไม่น่าทำอะไรให้ทีมอ่อนแอลงไปนะครับ ฟอร์มเจ้าถิ่นนะครับชั่วโมงนี้ถือว่าแข็งแกร่งนะครับ ชนะ 2 เกมติดต่อกันแล้วนะครับ และเก็บชัยชนะไป 3 ใน 4 เกมล่าสุดเลยนะครับไร้พ่ายนะครับต้องบอกไว้เลย หนหลังมานี้ทางด้านของโรม่าก็ชนะหมดนะครับ เกมนี้ก็ไม่น่าพลาดครับ เกมนี้เลยเชื่อว่าทางด้านของ AS Roma นะครับจะบดขยี้ทางด้านของ AC มอนซ่าได้อย่างแน่นอนครับ เมื่อพิจารณาจากเรทและภาพรวมต่างๆแล้วนะครับ แนะนำอยู่ต่อไม่ต้องรอลงอาญานะครับ ขอฟันธงได้เลย AS Roma ลีลาเด็ด และราคาเปิดมานะครับ 1.25 นะครับ ผลที่คาดว่านะครับ AS Roma ชิวนิ่มแน่นอนครับ ไม่ 2-0 ก็ 3-1 ครับ ไม่ต้องคิดเยอะนะครับพี่ๆเพื่อนๆวันนี้นะครับทางด้านบ้านบักเซียนเองมีโปรโมชั่นมากมายรอต้อนรับพี่ๆเพื่อนสมาชิกใหม่กันอยู่นะครับ เช่นประกันบินไม่มาสามารถรับคืนนะครับ ชุดโครงการ 3-12 ครับไม่มาเราเคลมให้นะครับ และยังมีของสมนาคุณนะครับ นาฬิกาสวยๆหรูๆนะครับ และเก้าอี้แคมปิ้งนะครับ และสำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่สนใจนะครับสามารถ @BS99 มาได้เลยครับ วัดบอลต่อแล้วไปต่อกันนะครับ พี่ๆเพื่อนๆฝากไว้ให้คิด